เอาละครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม Cabal Mobile กับผมนายคนโดยเช่นเคยนะครับและสำหรับใน part นี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาทำการสุ่มกระชับปองเจ้าตู้ใหม่นะครับที่เข้ามาเมื่อเย็นนี้แบบสดๆร้อนๆเลยนะโดยในวันนี้เนี่ยท่านผู้ชมบอกเลยนะฮะว่าผมมีทุนนะครับเป็นเพชรอยู่ทั้งหมด 2,195 เม็ดเลยทีเดียวนะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมจะสุ่มแค่ 2,000 เม็ดนะที่เหลืออีก100กว่าเม็ดเนี่ยผมจะเก็บเอาไว้ในการลงดันนะครับอ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะเอาเจ้า 2,000 เพชรมาสุ่มเจ้าตู้ใหม่ตัวนี้กันเนี่ยเดี๋ยวผมขอพาท่านผู้ชมมาแนะนำอะไรนิดนึงก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนถามเข้ามาเยอะนะครับเห็นว่าผมเนี่ยเติมเงินค่อนข้างเยอะเลยนะครับเกมนี้ก็เลยมีคนถามเข้ามานะครับบอกเฮ้ยพี่เวลาเติมเงินเนี่ยพี่เติมยังไงอะเติมแบบซื้อของซื้อเพชรอะไรในนี้เลยหรือเปล่าหรือว่าพี่มีพวกเว็บเติมเงินอะไรเจ๋งๆมาแนะนำบ้างหรือเปล่านะฮะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผมบอกเลยท่านผู้ชมว่าผมมีเจ้าประจำอยู่1เจ้านะครับนี่ก็คือเจ้า Listman Shop ตัวนี้เลยนะครับ โดยเจ้าเว็บเติมเงิน Listman Shop ตัวนี้เนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าอันเนี้ยคือเจ้าประจำผมเลยนะ เวลาผมเล่นเกมอื่นๆนะครับหรือว่าหลายๆเกมที่ผ่านมาเนี่ยผมก็จะเติมเงินผ่านเจ้าเว็บตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าเว็บนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมเติมเงินราคาค่อนข้างถูกเลยนะ เรียกได้ว่าถูกกว่าเราไปเติมเองในเกมนะครับ และที่สำคัญเนี่ยเขาก็จะมีพวกกิจกรรมพิเศษนู่นนี่นั่นมาให้เราเล่นด้วยนะครับ แบบแถมของแจกของนู่นนี่นั่นมาให้นะครับรวมไปถึงอีกเรื่องหนึ่งที่มันสำคัญมากๆเลยนะท่านผู้ชมก็คือเจ้าเว็บเติมเงินเว็บนี้เนี่ยเขาใช้บัตรแท้เติมเงินให้เราแบบ 100% เลยนะครับฉะนั้นแล้วนะฮะในเรื่องที่ว่าเขาจะ refund หรือเปล่าเอาเพชรคืนและ ID เราโดนแบนไหมมีเกลียนหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผม confirm เลยนะครับว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นเป็นอันขาดนะครับเพราะว่าผมเติมกับเจ้านี้มานานมากแล้วและเติมมาหลายเกมแล้วนึกออกปะเรียกได้ว่าเป็นเจ้าประจำเลยนะครับโดยวิธีการเติมเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นะครับของเจ้าเว็บนะครับแฟนเพจของเขาเนี่ยแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปด้วยแล้วเวลาเราจะเติมเงินจริงๆเนี่ยท่านผู้ชมเขาจะให้เรา add ไลน์นะครับนี่ @litmanshop นะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะเอาลิงก์แปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเหมือนกันเนี่ยแหละท่านผู้ชมก็เพียง add ไลน์เขาเข้าไปนะครับนี่แบบในรูปเลยนะโดยไลน์ของร้านค้าตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นของแท้นะครับมันจะมีผู้ติดตามอยู่ 70,000 กว่าคนเกือบ 80,000 คนแล้วนะครับอ่ะทีนี้มาถึงเรื่องวิธีการบ้างนะครับก็คือให้เราเนี่ยทำการไป Copy นะครับ UID ในเกมนะครับเสร็จแล้วก็ส่งให้กับเขาไปนะครับแล้วก็แจ้งเขาไปเลยนะครับว่าอยากจะเติมเงินเกมไหนนะครับเติมกี่บาทอะไรยังไงก็ว่าไปนะครับทีนี้มาดูวิธีการ Copy URL กันบ้างดีกว่านะครับนี่กดเข้ามาปิดก่อนนะครับมาที่ในส่วนการตั้งค่าเลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเลื่อนลงมาที่อันล่างสุดนะฮะนี่ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับคำว่า UID ตัวนี้เลยนะครับโดยเราเนี่ยต้องทำการกด Copy ตัวนี้นะครับนี่กดคัดลอกปุ๊บเสร็จแล้วเราก็เอาไอ้ตัว UID ตัวนี้เนี่ยแหละส่งไปให้เขาในแชทไลน์นะครับโดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องออกเกมเลยนะ เราก็เล่นเกมปกติของเราไปเลยนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับหลังจากที่เราโอนเงินอะไรให้เขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเจ้าเพชรที่เราสั่งเติมไปเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาในช่องจดหมายให้กับเราเลยนะครับอ่ะเอาเป็นว่าอันนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมมีกิจกรรมนะครับจะมาสุ่มแจกเพชรให้กับท่านผู้ชมที่ดูคลิปของผมด้วยเนี่ย3รางวัลนะครับรางวัลละ150เพชรนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวรอดูช่วงท้ายคลิปแล้วกันอ่ะทีนี้มาเข้าเรื่องของเรากันต่อนะครับนี่เรามาสุ่มกาชาดีกว่าเสียเวลามาเยอะแล้วจัดไปครับผมปึ้งนี่เริ่มจากดอกแรกเลยกดเปิดมานะครับสวยๆลูกพ่อตาแรกขอแจมๆโอ้ยมึงให้ถั่ว มึงให้ถั่ว drop rate 1000%เอามาเพื่ออะไรวะเนี่ยอ่ะดอกที่2จัดไปโอ้โหเดี๋ยวทุเรศจัดไอ้นี่มันได้เท่าไหร่วะอันนี้มันได้โอ้โห600,000นะผู้ชมแต่มันก็49เพชรมันก็ทุเรศอยู่ดีนะครับอ่ะดอกที่5ดอกที่5มาแล้วครับผมมาแล้วครับอุ้ยอะไรวะเดี๋ยวขอดูก่อนเป็นใบ off costume cri damage นะครับ cri damage ของแฟชั่นสัตว์ขี่เหรอเอ้ยอันนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวขอเข้าไปเช็คก่อนนะครับมาที่ใบ off นะครับของแฟชั่นสัตว์ขี่ใช่ไหมตัวนี้นะครับแล้วก็เป็น cri damage เดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่ง oh my god ท่านผู้ชมใบละ60กว่า M อันนี้ถูกสุดมีแค่2ใบด้วยนะและหลุด2ใบนี้ไปเนี่ยหูโดดขึ้นไป80กว่าเลยนะครับเฮ้ยอย่างนี้ต้องจัดอย่างนี้ต้องจัดหูมาก่อนเลย1ดอกนะครับนี่กดซื้อก่อนเลยโอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้วปึ๊บเรียบร้อยผมโดนไปแล้ว1อันนะครับบอกเลยว่าน่าจะกำไรอยู่นะครับตอนนี้แล้วก็จัดไปทีนึงครับผมปึ้งปึ้งเฮ้ยอันนี้อะไรอันนี้เป็น costume อันนี้อะไรวะ panda costume เหรอ panda costume อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะโอเคท่านผู้ชม panda costume เนี่ยตอนนี้ราคาอยู่ที่ชิ้นละ 30M นะฮะ 30M หรอเดี๋ยวมันจะคุ้มหรือเปล่าวะอ่ะเอาเป็นว่ายังไงมันก็ต้องคุ้มอยู่แล้วล่ะมัน M ละ5บาทนะครับตอนนี้ต้องเอามาก่อนต้องเอามาก่อนกดซื้อไปชึบเสร็จแล้วเดี๋ยวผมขอรีไอหน้านี้ทิ้งก่อนนะครับนี่กดทั้งหมด delete ทิ้งไปเลยแม่ อ่ะมาต่อกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมบักเขาให้เอ้ยเดี๋ยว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 อันนี้ผมจำได้ตอนที่มันได้ Honor Point 10 ล้านเนี่ยเขาขายกัน100เพชรนะครับอันนี้มัน15ล้านโอ้โหเดี๋ยวอันนี้มันขายได้ท่านผู้ชม15ล้านเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ผมกดซื้อมาก่อนต่อให้มันขายไม่ได้เนี่ยผมต้องใช้อยู่แล้วนะครับทีนี้จัดไปอีกทีนึงป้าบป้าเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องไปเช็คราคาก่อนผมไม่รู้ว่าอันนี้มันแพงหรือเปล่านะครับนี่เดี๋ยวปึ๊บโอเคท่านผู้ชมเจ้าตัวนี้เนี่ยมีขายอยู่แค่2ชิ้นเองว่ะทั้งตลาดเลยนะครับแล้วก็ชิ้นละ 30M ด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจัดมาก่อนเลยนะครับนี่อันไหนที่มันเกิน 20M เนี่ยผมเอาหมดอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันกำไรอยู่แล้วล่ะนี่จัดมานะครับไปลุยกันต่อดีกว่าโบ๊ะเข้าไปอีกทีนึงโบ๊ะเข้าไปอีกทีนึงโอ้โหถั่วมารัวๆเอ้ยเอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ยรูนอะไรวะเดี๋ยวโอ้ยโอ้โหแม่เจ้าท่านผู้ชมบอกเลยว่าตอนนี้ผมได้ของแพงมาแล้วนะครับเจ้า rune Sword Amp ตัวนี้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอซื้อก่อนปาบเข้าไปหนึ่งทีแล้วก็เดี๋ยวเช็คราคาให้ดูกันสดๆเลยนะครับนี่นี่นี่ เอาแล้วไงของแพงแน่นอนอันนี้โอ้โหไม่มีขายด้วยท่านผู้ชมไม่มีขายด้วยบอกเลยว่าอันนี้แพงแน่นอนนะครับอ่ะต่อไปท่านผู้ชมนี่โอ้โหบอกเลยว่าเฮ้ยดวงเริ่มมาว่ะดวงเริ่มมาเปิดต่อเลยโบ๊ะเข้าไปจัดมาอีกทีนึงครับผมจัดมาอีกทีนึงครับผมเดี๋ยวขอเคลียร์ช่องหน่อย delete ทิ้งนะครับปาบเข้าไปตอนนี้เนี่ยผมหมดไปเดี๋ยวนะเหลือ 1,200 ใช่ป่ะน่าจะหมดไปประมาณ900นะครับ900กว่าเพชรแล้วนะครับจัดไปครับผมปึ้งปึ้งเฮ้ยเดี๋ยวขนนกบวก6เอามาเลยครับผมอันนี้เฮ้ยเดี๋ยวขนเงินเหรอขนเงินราคามันเท่าไหร่วะคือผมไม่แน่ใจว่าขนเงินเท่าไหร่เดี๋ยวผมขอเช็คในตลาดแป๊บหนึ่งนะครับมาที่ accessory นะครับแล้วก็นี่อันล่างสุดเลยนะครับมาที่เดี๋ยวขนเงินนี่แล้วก็บวก6นะครับโชว์จัดเข้าไป1ทีสวยๆบึบ 38M โอเคจัดเลยนะฮะปั๊บนี่โดนมาอีก1ชิ้นเอ้ยโอ้โหท่านผู้ชมบอกเลยว่ากาชา <laughs> คือผมนึกว่ากาชามันจะเกลือนะแต่ไปไปมาผมได้ของแพงหลายชิ้นเลยว่ะอ่ะไปกันต่อนะครับนี่น้ำยา <laughs> มึงมีมาเพื่ออะไรเนี่ยน้ำยา99 999 ขวดเนี่ยอ่ะต่ออุ้ยอุ้ยมาแก้วมาแก้วบึ๋งอันนี้คือเฮ้ยอันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมต้องไปเช็คราคาในตลาดแป๊บหนึ่งนะครับโอ้แม่เจ้าท่านผู้ชมเจ้าตัวนี้ราคาต่ำสุดอยู่ที่ 125M เลยนะครับ <laughs> กูดวงดีแท้ทำไมกูได้แต่ของแพงๆเอามาก่อนเอามาก่อนโอ้ยจบกันจบกันเหลือ800กว่าเม็ดจัดไปครับผมจัดไปครับผมโอ้ยยามันก็มาเยอะเกินอันนี้ได้เท่าไหร่15 ล้านโอ้อันนี้เอามาก่อนนะครับอันนี้มาก่อนปึ๊บปึ๊บนี่จัดไปคือขายได้ไม่ได้ไม่รู้แหละไอ Honor Point ตัวนี้ผมต้องใช้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าโดยปกติเนี่ยตัวผมไม่ค่อยได้ลง war ไงเน้นแต่ลง dungeon นะครับผมก็ต้องซื้อไอยาพวกนี้ใช้เนี่ยแหละอ่ะไปลุยกันต่อท่านผู้ชมบลึบเข้าไปอีกหนึ่งทีอันนี้คือ costume วิงอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะว่าราคาตัวนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับโอ้ท่านผู้ชมนี่ไงเจ้าตัวนี้เลยนะครับราคาต่ำสุดเนี่ย 38.9 ตีไป 39M เลยนะครับอ่ะเอาเป็นว่าผมจัดมาก่อนเลยนะครับนี่เฮ้ยทำไมมันได้แต่ของแม่งแพงวะนี่ <laughs> โดนมาอีกอันนึงแล้วก็เดี๋ยวเคลียร์พวกนี้ทิ้งก่อนนะครับนี่จัดไปครับผมไปลุยกันต่อโบะอันนี้น้ำยา GM ต้องใช้ไหมเนี่ยโอ้โหปกติไม่ได้ใช้อยู่แล้วทิ้งไปนะครับเฮ้ยมาอีกแล้วหุ้ยอันนี้คือของใหม่ด้วยเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องไปเช็คราคาก่อนนะผู้ชมอ่ะมาใส่ชื่อเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ M I R R นี่แล้วก็ O I ทีหนึ่งนะครับเคาะไป1ทีอ่ะโอเคท่านผู้ชมของผมเนี่ยที่ได้จะเป็นตัวโกตัวนี้นะครับเราก็กดไปเลยนี่อุ้ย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 จริงมะเนี่ยเฮ้ยท่านผู้ชมผมได้ตัวนี้มาว่ะมัน 500M เลยแล้วมีขายชิ้นเดียวในตลาดด้วยโอ้โหแม่เจ้าโอ้โหบอกเลยว่างานนี้ผมเป็นเศรษฐีแน่นอนนี่เอามาก่อนมึงเอามาก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยตอนนี้เพชรเหลือ400กว่าเม็ดนะครับเดี๋ยวเราต้องเพิ่มหน่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาอีกแล้วได้เอ้ยเดี๋ยวแหวนคี damage บวก2หรอตอนนี้ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับแต่ไม่ต่ำกว่า 30M แน่นอนนะฮะนี่จัดมาก่อนเลย1ที เสร็จแล้วก็เหลืออีก300ผมว่าน่าจะเปิดอันนี้อะไรเนี่ยกล่องอ่ะเดี๋ยวเราค่อยว่างขอเปิดอีกทีนึงบึ๊บอีกทีนึงทีสุดท้ายนะโบะเข้าไปนั่นไงจบแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวผมขอดูไอ้เจ้ากล่องตัวนี้ก่อนไม่รู้ว่ามันแพงหรือเปล่านะครับโอ้แม่เจ้าจริงหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหกล่องละ200กว่า M โอ้ยทำไมกูได้แต่ของแพงๆโอ้ยเดี๋ยวไปซื้อก่อนเดี๋ยวไปซื้อก่อนนี่อันนี้โอเคเราดูไม่ผิดใช่ไหมเราดูไม่ผิดใช่ไหมจัดไปเลยนะครับนี่ซื้อมาเรียบร้อยแล้วครับผมทีนี้เดี๋ยวขอดูของหน่อยเดี๋ยวขอดูของหน่อยโอ้ยกูได้แต่ของแพงๆ บอกเลยว่างานนี้ขนดกรวยแน่นอน เอาเป็นว่าในคลิปนี้นะครับก็สุ่มแค่นี้แหละเดี๋ยวผมจะขายของพวกนี้ทิ้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเงินมาสุ่มใหม่ในคลิปหน้าด้วยนะบอกเลยว่าเดือดสุดๆนะฮะ เอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือการสุ่มกาชาปองตู้ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเกม Cabal M นะครับและก่อนจากกันไปนะครับกิจกรรมที่ผมสัญญาไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าจะมีการสุ่มแจกรางวัลนะครับ3รางวัลด้วยกันรางวัลละ150เพชรเลยนะครับโดยกิจกรรมที่ว่าเนี่ยท่านผู้ชมนี่ก็ให้เราเข้ามาที่เจ้าหน้าของ Listman Shop เลยนะครับโดยเมื่อท่านผู้ชมเลื่อนลงมาเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะเดี๋ยวพอคลิปมันรันออกไปในช่อง YouTube แล้วนะครับตอนที่ท่านผู้ชมได้ดูคลิปเนี่ยตอนนั้นอ่ะพอเลื่อนลงมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีคลิปของผมนะครับเป็นคลิปวิดีโอของผมเองนะก็คือเจ้าคลิปที่ท่านผู้ชมดูอยู่ตอนนี้เนี่ยแหละจะอยู่ในหน้านี้ด้วยนะครับหน้าเพจของ Listman Shop เลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยก็ทำการแชร์คลิปนะครับนี่กดแชร์ไปได้เลยนะครับแชร์ในส่วนของคลิปวิดีโอผมนะย้ำอีกทีนึงแชร์ไปที่หน้าเพจของตัวเองนะครับแล้วก็เปิดสาธารณะเอาไว้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวทางร้านค้า Listman Shop นะครับเขาจะทำการสุ่มผู้โชคดี3คนด้วยกันนะครับและเมื่อได้ผู้โชคดีเรียบร้อยแล้วเนี่ยสำหรับใครที่ได้รางวัลนะทางร้านค้านะครับเขาจะติดต่อไปทาง Facebook เนี่ยแหละเดี๋ยวเขาจะ inbox ไปหานะครับแล้วก็ขอเลข UID นะครับท่านผู้ชมก็เอาเลข UID ให้เขาไปนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมที่เป็นผู้โชคดี3คนนะครับก็จะได้รับรางวัลไปคนละ150เพชรเลยทีเดียวนะครับและสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับก็อย่าลืมเลื่อนลงไปที่ใต้คลิปแล้วก็ช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม